สักวัน คุณต้องได้เจอเขาอีก
แล้วมันเมื่อไหร่กันล่ะคะ แล้วฉันจะรอได้จนถึงวันนั้นหรือเปล่า ฉันน่ะ ต้องนั่งรอเขาตลอดเวลาที่เขาไม่อยู่ ถึงจะรู้ว่าเขาจะไม่มาแล้วฉันก็ยังรอ แต่ว่า พอได้เจอเขา ฉันกลับไม่ปลื้มสักเท่าไหร่เลย แต่ว่า พอไม่มีเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็ รู้สึกแปลกๆ เฮ้ย ฉันไม่ควรรอเขาเลย ไม่ควรนึกถึงเขาด้วยซ้ำ ฉันพยายามไม่คิดถึงเขา แต่ว่ายังไง ฉันก็ยังรอเขาอยู่ดีนั่นแหละ ฉันว่าการรอใครสักคนเนี่ย มันทรมานจริงๆนะคะ